ทางจะลึกลับซับซ้อนแต่ว่าฉันรู้ว่าจะทำยังไง ก็ต้องหาทางไปให้ได้ทุกที เจอเพียงอะไรลางๆฉันก็เดาควรจะทำไงดี ต้องมีวิธี ต้องมีทางที่ฉันได้เข้าใจ ใครว่าเก่งอย่างฉันรู้ ทุกอย่าง ไม่รู้จริงๆ แค่เพียงเรื่องนี้ ที่เธอทำแปลว่ารักหรือไม่รัก และไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อย่างกับฉันรักเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ใจตัวเองสักจริงๆเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร ก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจ ฉันรู้อะไรสักมากมายยกเป็นเรื่องเธอ ใครใครว่าคำว่ารักเข้าใจยากมันก็คงจะจริง สิ่งที่ฉันเจอ มีแต่เธอที่ฉัน ไม่เข้าใจ ใครว่าเก่งอย่างฉันรู้ ทุกอย่าง ไม่รู้จริงๆ แค่เพียงเรื่องนี้ ที่เธอทำแปลว่ารักหรือไม่รัก แล้วไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อยากให้ฉันรักเธอเป็นอย่างนั้นใช่ ไหมแต่ใจตัวเองก็จริงๆเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร ก็มันยากเหลือเกินถ้ามันเรื่องหัวใจ ฉันรู้อะไรสักมากมายยกเป็นเรื่องเธอ